ดูว่าคู่นี้ในเทพบ้านนากับไอ้หนุ่มลำตะกุดใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครจะเป็นฝ่ายชนะแต่ละโรงงานมีไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันหมดที่ว่าแชมป์เก่าแชมป์จากบ้านนาแชมป์จากบ้านกล้วยได้ช่วยประคองกับไอ้หนุ่มบ้านไอ้หนุ่มลำตะกุดใครจะคว้าชัยในเที่ยวแรกในคู่ที่3ในรุ่นเยาวชนชายในรุ่นเยาวชนชายมาดูจากบ้านนา เอาไปเลย หนุ่มละขุดเทพบ้านนาเทพบ้านนาเราเล่นหนุ่มละขุดลำตะกุดเทพบ้านนาเร็วๆหนีไปหนีไปเทพบ้านนาจากบ้านนาคุณก็สีแล้วขอบใจขอบใจ เอาเลย ที่เขายี่อะไรเว้ยใครจะทุบใครยังไม่ได้เราจะหนีพ้นหรือไม่พ้นไม่สนกันเอาแล้วไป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 และ ก็ไหลเข้า โอ้โห สูสีมากครับคู่นี้ โอ้โห ผมต้องไปอีกไหมเนี่ย สงสัย VR ทำผมต้องไปเช็ค VR ด้วยตัวเองอีกไหมเนี่ยโอ้ย นะครับสูสีจริงๆครับสูสีจริงๆ เมื่อสักครู่นะครับโอ้โห ลุ้นกัน จัดว่าเหนียว เดี๋ยวคู่นี้ก็ยังไม่แน่ครับเดี๋ยวเราฟังผลก่อนเป็นทางการ ดูด้วยสายตาอาจจะ ไม่เข้า นะครับแล้วก็ผลประกาศมาแล้วครับผู้ชนะได้แก่ร่องน้ำแดงครับเทปานา มีความได้เปรียบไปก่อนครับในเที่ยวแรก นะครับ แล้วก็ เข้ามาเปลี่ยนฝีพายเข้ามาเปลี่ยนฝีพายเลยครับเข้ามาเปลี่ยนฝีพายเลย เทบ้านนา
ผู้ชมยังอยู่เชียร์อยู่
กลับมาเลยเทบ้านนา
เยอะครับ
ท่านมี3รุ่นนะครับท่านมี3รุ่น นะครับกลับมา เรือก็ออกมาแล้วครับยังไม่ทราบว่าใครเป็นใครครับยังไม่ทราบใครเป็นใครผู้ชิงที่เท่าไรครับการสื่อสารขัดข้องสัญญาณดาวเทียมขาดหายยังไม่ทราบว่าใครเป็นใครแต่ดูด้วยสายตาตรงนี้สมัยใจเสมอกันฟังได้ไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครจะเป็นใครว่าใครจะเป็นใครคู่ชิงนี้เป็นคู่ที่เท่าไรก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ดูไม่ออกมองไม่เห็นว่าใครเป็นใครแจ้งมาหรือยัง
เยาวชนชายนะครับ กัปตันนาวา
มาแล้วครับคู่ชิงเยาวชนชายสายบัวลอยกับกัปตันนาวาสายบัวลอยสายบัวลอยมาแล้วเอาแล้วครับสายบัวลอยสายบัวลอยล่องน้ำเงินกัปตันนาวาล่องน้ำเงินมาแล้วครับมาแล้วครับมาดูว่าใครจะเป็นเจ้าในรุ่นเยาวชนมาแล้วเชือกเชือกเชือกเข้าสู่ร้อยสุดท้ายกัปตันนาวาล่องขึ้นมาแล้ว
ครับสายบัวลอยครับ
ขึ้นมาแล้วครับมาขึ้นมาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วกัปตันนาวากัปตันนาวากัปตันนาวาจะหนีพ้น
เร็วเร็ว
จะหนีพ้นจะหนีเอาแล้วเว้ยสายบัวลอยกับมันเยอะมันเยอะมันทำไม่ถอยเอาแล้วเว้ยตามตามยังตามอยู่ได้ชิมแล้วได้ชิมแล้วเว้ยตะคุบทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันมาดูกันทันไม่ทันมาดูกันรอ ไหลไปในทางที่ไปเพื่อจะเป็นกัปตันนาวาที่ในเส้นชัยไปก่อน
แล้วก็ ไหลเข้าเส้นชัย โอเคครับโอเคขอบคุณทีมเรือทุกทีม โอ้รวดเร็วครับรวดเร็วเยี่ยมมากนะครับ
เอาเทพบ้านนาทำเวลาให้ด้วยครับ
เทพบ้านนาบรรจุฝีพายเป็นเยาวชนเป็นประชาชนยังครับยังใช่ไหมครับเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับขอความร่วมมือด้วยครับเพราะว่าท่านต้องแข่งคู่ต่อไปนะครับเทพบ้านนานะครับ
มันจะไม่ทันนะครับมันจะไม่ทันอย่ามัวช้า
ท่านต้องเปลี่ยนฝีพายด่วนเลยนะครับเทพบ้านนา ขอบคุณครับขอบคุณครับ กัปตันนาวาเช่นกันนะครับกัปตันนาวาเปลี่ยนฝีพายเลยครับเป็นฝีพายประเภทขอเลยนะครับกัปตันนาวา นะครับเปลี่ยนฝีพายแล้วไปที่จุดปล่อยเลยนะครับกัปตันนาวา
นะครับก็เรือสองลำก็ต้องชิงกันไปชิงกันมาแต่ละรุ่นนะครับ เอาเยาวชนสองคน
รอฟังผลครับรอฟังผล
เอาฝีพายหญิงสองคน เอาประชาชนชายไปสองคนนะครับจะได้ชิงเที่ยวเดียว เหมาใจ เหมาเลยนะครับ
คู่ต่อไปครับ
ครับ
เทพบ้านนากนกนาวาสาลาครับชิงที่3ฝีพายชาย
ทัน ทีมีเที่ยวแปลกๆรีบขึ้นไปเลย
นะครับ แล้วก็จะชิ งประเภทขอครับลูกชายสีสมควรนะครับกับกัปตันนาวาครับรีบมาเปลี่ยนฝีพายนะครับเป็นประเภทขอนะครับแล้วไปที่จุดปล่อยเรือเลยครับเนื่องจากท่านใช้เรือลำเดียวกันนะครับท่านต้องทำเวลานะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณนะครับทั้งเทพบ้านนาทั้งกัปตันนาวาครับ เราต้องทำเวลานะครับ เทพบางงามพร้อมแล้วขึ้นไปเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาลัยเพชรกับมังเทพมังกรทองครับขึ้นไปรอที่จุดปล่อยได้เลยนะครับท่านรู้ว่าท่านชิงนะครับไม่ต้องรอให้ตามนะครับไม่ต้องรอให้ตามนะครับไปเลยนะครับไปรอได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ตามครับลูกชายศรีสมควรเช่นกันครับ ท่านรู้ว่าท่านในชิงนะครับให้ท่านไปรอเลยนะครับ โปรแกรมได้ทุกทีมแล้วนะครับทราบว่าโปรแกรมได้ทุกทีมแล้วนะครับเช็คโปรแกรมด้วยนะครับเช็คโปรแกรมด้วยขอบพระคุณนะครับขอบคุณทีมเรือทุกทีมเป็นอย่างสูงครับนะครับ เนื่องจากเวลากระชั้นชิดนะครับ
ยอดสุดยอด
มืดแล้วนะครับผมกลัวความมืดนะครับ ย่าน <laughs> ย่านเมียโทรตามนะครับไม่ได้กลัวความมืดไม่ได้กลัว <laughs> ใช่ไหมครับพี่มาโนชแก้วพิมานครับ ท่านสบตมาโนชหมู่8นะครับ 42ที่นะครับ นะครับ เราก็ยังไร้สาระได้อยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทีมเรือนะครับขอบคุณทีมเรือทุกทีมครับ
ถ้าเร่งแล้วยังไม่ทันนะครับเมื่อถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับเราจะทำการ
แข่งขันต่อ
เคารพธงชาติ แล้วก็ปิดสถานี นะครับ เอาจริงๆครับเอาจริงๆนะครับถ้าเร่งแล้วยังไม่ทันยังไม่ นะครับไม่ทันก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ 18 นาฬิกาเคารพธงชาติแล้วก็ปิดสถานีนะครับ
เดี๋ยว18 นาฬิกาเราจะเคารพธงชาติก่อนนะครับพักเคารพธงชาติ ตอนนี้นะครับตอนนี้ ได้รับแจ้งวิทยุจากจุดปล่อยนะครับว่า พอเริ่มมืดนะครับบรรยากาศก็จะเริ่มวังเวงนะครับ เนื่องจากไปดูที่หยดมานะครับ <laughs> ยากนะครับยากนะครับที่จริง ดูจุดปล่อยน่าจะน่ากลัวกว่าที่หยดนะครับ <laughs> ส่วนผมไปดูแต่สับเปลือมานะครับ ได้พับกระจกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลับบ้านไม่ใช้กระจกมองหลังนะครับเราจะไม่ใช้นะครับ เอาครับขอบคุณนะครับขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านนะครับกองเชียร์ทุกท่านนะครับที่ ให้ความร่วมมือนะครับมารอชมรอเชียร์นะครับ
อันนี้ประชาชนนะ
เราจะทำการ ยังไม่เห็นเรือแรกจุดเที่ยวแรกนะครับยังไม่เห็นเรือจากจุดปล่อยเลยยังเหลืออีก3เที่ยวนะครับในชุดแรกนะครับเหลืออีก3เที่ยวนะครับ
รุ่นไหน ป้อง ป้อง ป้อง
มาเลยเพชรเชียงมังกรทอง
รุ่นไหนเนี่ย อันนี้รุ่นใหญ่นะ
แข่งไม่นานนะครับแต่รอเรือนานนะครับรอเรือนานนะครับโทษทีนะครับรอเรือนาน ไม่เป็นไรครับรอได้ถึง4 ทุ่มนะครับ
อันนี้เรือประชาชนครับเรือประชาชน
ใครจะรอก็รอไปครับผมไม่รอนะครับ เอาครับขอบคุณครับขอบคุณเทพบ้านนา ขอบคุณครับขอบคุณสุดยอดครับสุดยอด นี่ ครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยนะครับ ผมก็เห็นใจท่านนะครับผมก็ทราบว่าท่านเหนื่อย ผมไม่ก็เหนื่อยเหมือนกันผมเหนื่อยใจด้วยครับว่าจะทันหรือไม่ทัน
เตรียมพายครับประชาชน ประเภทขอ อันนี้รอบชิงเนี่ย รอบชิงครับ
ตอนนี้เทพนาวาจะมาฆ่า ผู้ชนะทุกเที่ยวเป็น หนึ่งในสาย ไม่วิ่งดีครับตอนค่ำ
เตรียมพายครับประชาชน ประเภทขอ อันนี้รอบชิงเนี่ย รอบชิงครับ